สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองชิปุเบสึและนี่ก็คือเสาไฟฟ้าแรงสูงใช่ไหมคะ ที่เมืองของเราเนี่ยมีทุ่งนาที่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่แบบนี้ทั้งหมดสองที่ และหนึ่งในนั้นก็คือชาวนาที่เรารู้จักพอดี เราก็เลยมาถ่ายเขาเลย เสาพวกนี้เขาก็ไม่ได้มาตั้งกันฟรีๆนะคะ เจ้าของจะได้รับเป็นเงินเป็นค่าชดเชยด้วยค่ะ เจ้าของตัวจริงก็คือคนที่อยู่บนฝั่งนี้ค่ะ ส่วนคนที่ขับรถอยู่ข้างล่างนั้นก็คือลูกชายเขานะคะ นี่เขาก็กำลังปลูกข้าวใต้เสาไฟฟ้าแรงสูง เอาจริงๆเราลุ้นมากๆเลย เพราะว่าที่มันแคบแคบ แถมคนที่สั่งการตัวจริงก็คือคุณพ่อนั่นแหละค่ะ แล้วเขาก็สั่งให้ลูกชายขับมาแบบนู้นแบบนี้ เราว่ามันไม่ได้ทำกันได้ง่ายๆเลยนะ แล้วพ่อเขาก็พูดกดดันด้วยว่าแบบนี้ไม่ใช่แบบนู้นไม่ใช่ เรานี่เกรงแทนเลยค่ะ ตอนแรกที่เราเห็นเสาตรงนี้ ถ้าเป็นเราเราคงจะไม่กล้าปลูกข้างในแล้วค่ะ เพราะว่ามันขับรถยากมากๆ หรือไม่งั้นเราก็คงจะเดินลุยลงไปเอามือปักลงไปเองเลยแหละ แต่ชาวนาบ้านนี้เขาละเอียดมากค่ะ เขาใช้รถตลอดเลย แล้วนี่เขาก็ทำทุกปี แต่ว่าปีนี้เขาให้ลูกชายขับแทน ก็เลยต้องฝึกลูกชายกันหน่อย วิธีการปลูกต้นข้าวของเขาก็คือเขาจะปลูกตามปกติเลยค่ะ ก่อนอื่นก็จะขับรถดำนาเข้าไปปลูกเป็นแถวตามปกติ พอถึงจุดที่เป็นเสาไฟฟ้า เขาก็จะขับอ้อมนิดนึง แล้วก็หลบเสา จากนั้นก็เข้าไปปลูกข้าวต่อ ก็จะขยับไปขยับมาค่อนข้างเยอะกว่าการปลูกแบบปกติหน่อย เพราะว่าพื้นที่ทุกตารางมีคุณค่ากับเกษตรกรมากมายจริงๆค่ะ จริงๆแล้วรถดำนาที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เป็นรถดำนาที่ติด จี พี เอส นะคะ แต่ว่าการติด จี พี เอส นั้นก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ขับเลย อย่างถ้าเป็นจุดที่เขาจะต้องบังคับแบบละเอียดแบบนี้ คนขับก็จะต้องบังคับเอง แต่ถ้าเราขับเป็นแนวตรงแบบยาวๆ ค่อยใช้ จี พี เอส ค่ะ นี่เรายืนดูตั้งนานแล้วเขายังไม่เสร็จเลยนะคะ อันนี้เป็นแถวสุดท้ายสำหรับตรงนี้ละค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับเข้าไปปลูกแบบปกติแล้ว เสร็จแล้วค่ะ สำหรับเราเราว่าเขาปลูกตรงมากเลยนะ เราก็ยังชมลูกเขาต่อหน้าพ่อเลยว่าเออเก่งจัง แต่พ่อเขาบอกว่าไม่ อันนี้ยังถือว่าไม่ดี นู่นนี่นั่น เราสงสารลูกเขาเลยอะ กดดันแทน นี่ค่ะ เขาเริ่มกลับไปปลูกแบบปกติตั้งแต่แถวนี้เป็นต้นไป หลังจากนี้เขาก็จะสามารถใช้ จี พี เอส ได้แล้ว ก็คือบังคับให้มันตรงก่อน จากนั้นก็กดให้ จี พี เอส ทำงาน แล้วรถดำนามันก็จะเลื่อนไปข้างหน้าโดยที่เราไม่ต้องบังคับเลย คนขับก็จะเปลี่ยนมาเติมต้นกล้าแทน แล้วรอให้รถดำนาใกล้จะถึงฝั่ง จากนั้นค่อยกลับมาบังคับต่อ พอตั้งลำรถได้แล้วก็เปิด จี พี เอส ใหม่ค่ะ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ พอต้นกล้าที่อยู่บนรถดำนาถูกปลูกไปจนหมดแล้ว เขาก็จะมาเติมตรงนี้ ก็คือรอให้มันครบรอบนั่นแหละค่ะ แล้วก็มาเติมเลย แต่จะไม่ได้เติมแค่ต้นกล้าอย่างเดียวนะคะ จะต้องเติมปุ๋ยด้วย ถุงสีเขียวๆที่เขายกมานั่นก็คือปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยพวกนี้จะลงไปในดินพร้อมกับตอนที่เราปลูกต้นกล้าเลย หลังจากที่ปลูกข้าวไปแล้ว เขาก็จะไม่ใส่ปุ๋ยอีกค่ะ เพราะว่าเราใส่ในขั้นตอนนี้เรียบร้อย ที่นี่ทุกคนทำงานโดยมีหน้าที่เป็นของตัวเอง คนที่ขับรถก็จะขับรถอย่างเดียว คนที่คอยเติมต้นกล้าก็จะคอยเติมต้นกล้าอย่างเดียว อย่างบ้านนี้เขาปลูกด้วยวิธีมิซึนาเอะซึ่งจะใช้คนน้อยมากๆ แถมรถยังมี จี พี เอส อีก ก็เลยใช้คนน้อยลงไปอีกค่ะ พอใช้ต้นกล้าจนหมดแล้ว เขาก็จะนำถาดที่ว่างมาเก็บ แต่ก่อนจะเก็บจะต้องล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่าถาดเหล่านี้จะถูกนำไปใช้ต่อในปีหน้า แล้วก็ปีต่อๆไปด้วย ยิ่งทำความสะอาดให้ดีก็จะยิ่งเก็บไว้ใช้ได้นาน เป็นการช่วยประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ นี่เขาก็มาล้างกันอยู่ คนที่มาช่วยล้างก็คือพ่อแม่ของเจ้าของนั่นเองค่ะ เพราะว่าทั้งสองสูงอายุแล้ว ให้ช่วยล้างถาดถือว่าเป็นงานที่กำลังดีเลยค่ะ พอนำถาดเก่าไปเก็บเสร็จ ตอนนี้รถเราก็ว่างแล้วเนาะ เราก็ต้องไปเอาต้นกล้าชุดใหม่มา ต้นกล้าพวกนี้จะอยู่ในโรงเรือน เขาก็จะยกกันขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เนื่องจากว่ารากของต้นกล้ามันไม่ลงดิน เราก็เลยยกขึ้นมาได้ง่าย ๆนะคะ เพราะถ้ารากมันลงดินแล้วเราต้องดึงมันแรงกว่านี้ค่ะ เราจะใส่ต้นกล้าเข้าไปในรถเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็มคันรถ พอเต็มคันรถเรียบร้อยแล้วก็จะขับออกไปข้างนอก ซึ่งก่อนที่เราจะไปถึงทุ่งนาเนี่ย เราจะต้องเอาน้ำมาฉีดแบบนี้ก่อนนะคะ เราเคยถามเกษตรกรว่าเขาฉีดแบบนี้ไปเพื่ออะไร เขาบอกว่า หนึ่ง เพื่อไม่ให้ต้นกล้าแห้ง และ สอง คือเพื่อล้างดินส่วนเกินค่ะ ไว้เราพามาดูการเกษตรต่อเองนะคะ ไปแล้ว